บูธของเราเป็นบริษัทฮีโนเอเชียครับผมบริษัทฮีโนเอเชียเราก็จำหน่ายรถบรรทุกฮีโน่แล้วเราก็มีอู่ตัวถังให้ด้วยนะครับที่รองรับลูกค้าเลยครับผม
อืม เป็นรถบรรทุกเกี่ยวกับอะไรอะคะ
รถบรรทุกทุกอย่างเลยครับบรรทุกสิบล้อหัวลากสิบล้อใช่ครับผมที่โชว์ในงานนี้นะครับจะเป็นรถมิกเซอร์
ทุกอย่างใช่ไหมคะ อืม
Euro Five ที่พร้อมมิกเซอร์ก็คือรถบรรทุกปูนปูนซีเมนต์ใช่ปูนซีเมนต์
อ๋อรถ ตอนนี้รถบรรทุกปูนคือนวัตกรรมไปถึงไหนกันแล้วบ้าง
เป็นนวัตกรรมใหม่เป็น Euro Five เป็นมาตรฐานของการรักโลกขึ้นเป็นรถ
ใหม่เลย
Euro Five รักโลกขึ้นเป็นตัวรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเปิดตัวเหมือนกันครับใช่
อืม ค่ะแล้วภายในงานมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะ
อ๋อภายในงานนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด สองแสน บาทเลยนะครับก็
ว้าว
ฝากลูกค้าท่านใดสนใจก็มาติดต่อที่บูธฮีโนเอเชียเราได้เลยฮีโนเอเชียของเราก็ดูแลเรื่องหลังการขายทุกอย่างอย่างตัวรถเราต่อตัวถังให้ด้วยมีบริษัทไฟแนนซ์ชั้นนำตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเป็นรถหกล้อขนาดกลางรถฮีโน่ของเราครับมีศูนย์ทั่วประเทศครับผมนะครับ
อืม แล้วถ้าสมมติว่าคนมาในงานไม่ทันอย่างเงี้ยติดต่อที่ไหนได้
ติดต่อได้ที่ทักมาที่แฟนเพจก็ได้ครับบริษัทฮีโนเอเชียฮีโนเอเชียติดต่อ
ค่ะ
contact ผมได้เลยก็ดูแล
ได้
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ